รถมอเตอร์ไซค์มีกี่ล้อ
สองล้อ
สองล้อ แล้วรถพ่อพ่อมีกี่ล้อ
สองล้อ
อืมใช่เหรอ
ใช่
อืมนับดูดีๆรถพี่ธีร์มีกี่ล้อ
อ่ะ แค่แค่สองล้อเลยก็อยู่อยู่
ข้างหนึ่งมีสองล้อและอีกข้างหนึ่งก็มีสองล้อรวมเป็นกี่ล้อ
เรามามีสองล้อ
เนี่ยเห็นไหมมีกี่ล้อนะ มีสองล้อสองอันน่ะ
มีสองล้อสองอัน
เป็นกี่ล้อหืม
โลกของวิธีสวยมากเลยอ่ะเราจะบีมอเตอร์
ไหนนับดิสองล้อสองอัน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วอะไรอีกนะ
หนึ่งสองเราไม่เป็นอะไรทำไมอ่ะ
สู้สู้ๆเดี๋ยวพูดสู้ๆสิ
กันไกล
โอ้โหรู้จักกันไกลด้วยนะค้อนกระดาษ
กระดาษ
กรรไกร
กรรไกรไงออกกรรไกรสิ
กันไกร
กรรไกรค้อน
ห้า
ค้อนกระดาษ
กระดาษเขย่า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 
โอ้โอ้ระวังระวังทับพึ่งทับพึ่งระวังทับพึ่งอู้
อู้แบบนู่นนู่นนู่น
มือแบบนี้เย็นไหมไหนลองจับใหม่ดิมือแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว
โอ้โอ้จ้ะ
ได้
อู้
อันนี้กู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 ไข่แบบไม่จะหักแล้ว
หืม
ไข่แบบไม่จะหัก
ไม่เอาเดี๋ยวขนมนี้หลุดออกมาทำไง
ดูออกมาเลยใช่ไหมวิ่งแบบนี้กับแบบนี้
แล้วมันมีเอามือที่ไหนอุ้มน้องพีอ่ะ
เล่นกับแบบนี้เห็นไหมเล่นกับแบบนี้ให้แขนให้แขนแบบนี้หักเลยดีไหม
หืมอะไรนะ
ให้แขนแบบนี้หักเลย
เล่นกับแขนพ่อๆดีกว่า
ให้แค่ว่าหัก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 แล้วหักหักแล้วหักแล้วมันมีดูมือพ่อพ่อสีพ่อถ่ายว่าว่าหักแล้ว
แขนพ่อหักแล้วเดี๋ยวใครอุ้มน้องพีอะ
มันมี
มันมีอุ้มไม่ได้เลยมันมีอ้วนเลยตอนเนี้ย
ให้ไปดูอุ้มดี
อ๋อเหรอ
เฮ้วันนี้พ่อพ่อขับรถให้ข้างเดียวเปล่า อีกข้างหนึ่งมันหักไปแล้ว
ใช้มือข้างเดียวขับรถได้เหรอ
เออ
ตำรวจจับไหม
แล้ว
เออไม่จับพ่อพ่อปิดประตูเขาพ่อพ่อปิดประตูไว้แน่มากพ่อพ่อเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูประตูเข้าไปปิดประตูแล้วพ่อแตะกล้วยก็ปิดประตูด้วยพี่จีก็ปิดประตูน้องปิ๊กก็ปิดประตู ปิดประตูไม่ให้ใครเข้ามาเลย
อืมแล้วว่าไงอ่ะ แล้วพิธีว่าไง
เออก็ไม่ได้ขับรถแซงรถไฟเจ้าแซงรถได้เลย
อืม
นี่ขับรถแข่งเลย
ขับรถแข่งเหรอ
แล้วพี่ขับรถมอเตอร์ไซค์แซงเลยขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกด้วย
อืม รถมอเตอร์ไซค์มีกี่ล้อ
สองล้อ
สองล้อ แล้วรถพ่อพ่อมีกี่ล้อ
สองล้อ
อืม ใช่เหรอ
ใช่
อืม นับดูดี
เดี๋ยวพ่อมีสองล้อ
ๆรถพิธีมีกี่ล้อ
แค่แค่สองล้อเลยก็อยู่อยู่
ข้างหนึ่งมีสองล้อ และอีกข้างหนึ่งก็มีสองล้อ รวมเป็นกี่ล้อ
เรามามีสองล้อ
เนี่ยเห็นไหมมีกี่ล้อนะ มีสองล้อสองอันน่ะ
มีสองล้อสองอา
เป็นกี่ล้อ
มีมีมีสองงาวะ
สองล้อสองอันเป็นกี่ล้อลูก
มีสอง
หืม
โลกของพี่สวยมากเลยอ่ะรถบีมอเตอร์ไซค์สวยมากนะไม่สวยเขาพี่สวย
เอาสองสองล้อสองอันก่อนลูกสองล้อสองอันเป็นกี่ล้อลูก
ขอเราพี่คนเดียวด้วย ขอเราพี่ด้วย
ไหนนับดิสองล้อสองอัน หนึ่ง สอง แล้วก็
ว้าวมา
สาม แล้วอะไรอีกนะ
หนึ่งสองแล้วไม่เป็น
<laughs>
ไอ้รถทำไมอะ
หืม
ไอ้รถ
เธอสเธอสอนเขานับหน่อย
อะไร
ไอ้รถทำไม
สิเขาบอกว่าเขานับไม่เป็น
อ่าเดี๋ยวนะ
แล้วพี่น้ำไม่เป็นเหมือนกันแล้วพี่น้ำไม่เป็นแล้วพี่น้ำไม่เป็นมามี
อืม พี่ที่ทำอะไรไม่เป็นทำอย่างเงี้ยเหรอ พี่ทำได้ พี่เอานิ้วชี้กดไว้ไอ้นิ้วโป้งกดไว้ อย่างนี้ไงดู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  เออ นั่นแหละโลเก่ง นี่ทำอย่างนี้ พี่ทีดู พี่ทีดู เอานิ้วเอานิ้วโป้งกดไว้
ไหนน้องพี่ทำได้ยัง
อ่ะมีสา
ไหน นี่ไงพี่ทีทำได้แล้วไหนชูให้พ่อดูสิ
ไหน
เฮ้เฮ้
ไหนดูหน่อย
เฮ้
นี่
เฮ้
ไหนน้องพี่แบบนี้สอนให้มา ไหน เอามือไหนทำ
วันนี้
ได้ยัง
ไหน
เออ
ไหนหันมาให้พ่อดูหน่อย
เฮ้เฮ้
โอ้สู้ๆไหนพูดสิสู้ๆไหนพูดสู้ๆสิ
นี่นี่กันไกล
โอ้รู้จักกันไกลด้วยนะ มีกันไกลกันไกล
กันไกล
ยำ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 
กันไกลกันไกลไหนชอค้อนอยู่ไหนค้อน
ค่ะ
ค้อนกระดาษ
กระดาษ
กระดาษ
อ่า
กรรไกร
กันไกล
กันไกลไหนออกกันไกลสิ
กันไกล
กันไกลค้อน
ห้า
ค้อนกระดาษ
กระดาษ
กรรไกร
กันไกล
กรรไกรสิลูก
กันไกลสองอาเลย
กรรไกรสองอัน
ยายอาเดียวสีกันไกล
กรรไกรค้อน
ซา
ค้อนอยู่ไหน
ซา
ค้อนกระดาษ
กระดาษ
กรรไกร
กันไกลทำไม่เป็นทำกระดาษไม่เป็น
ทำกรรไกรไม่เป็น
ทำกระดาษไม่เป็น
ไหนกรรไกรใช้กี่นิ้ว แล้วกรรไกรมีกี่นิ้ว
อืม
กรรไกรมีกี่นิ้วลูก กรรไกรมีกี่นิ้ว
สองนิ้ว
อืม พิธีกรรไกรมีกี่นิ้ว
เอ๊ะวันนี้เราพี่จะไปทางไงทางงานตัดหญ้า
ตัดหญ้าอีกแล้ว
เรียกไปทางงานตัดหญ้า
ช่วยกันนะ